ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City เครื่องดื่มโค้ก การบินไทย
กลับสู่เบรกที่สองค่ะ กีฬาโดนโดน
โดนแน่คุณผู้ชมครับ เพราะว่าทุกสัปดาห์นะครับ ทุกคนก็อยากจะดูไฮไลท์
ค่ะ
บอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ
อ๋อ
และไม่มีที่ไหนจะจัดไปจุใจเท่ากับรายการเรา
ถูกต้องค่ะ
ทีมใหญ่ๆ ทุกทีมแมตช์บิ๊กๆที่คุณมิอยากจะพลาดหากวันเสาร์อาทิตย์ยุ่ง ไม่เป็นไรเลยครับ มาดูแชมป์จัดไปนะฮะ
อืม วันอาทิตย์วันเดียวเลย
คู่ไหนที่ผมว่าเจ๋งบางคู่ดูแล้วไม่สนุกก็ไม่ต้องดู
เราจัดมา อืม
นะฮะ
ค่ะ
มันมีหลายคู่
ใช่มีเยอะมีเยอะ
ฉะนั้นเราเนื้อเนื้อเน้นเน้น ที พี แอล มันยังไงก็ต้อง
จัดไป
จัดไป
ศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบหก เป็นการพบกันของ สอง ทีมหัวตาราง บางกอกกลาส เอฟ ซี ทีมอันดับ สาม เปิดบ้านพบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ทีมอันดับ ห้า ของตาราง แต่ก่อนที่ทั้งคู่จะทำการฟาดแข้งกันนั้น ที่ข้างสนามมีเจ้าแมสคอตกระต่ายแก้วตัวนี้ฮะ ที่ค่อยๆเดินมาหาการ์ดที่ดูแลความเรียบร้อยอยู่ แล้วก็ดูครับทำท่าทางเต้นเหมือนเป็นการท้าให้การ์ดคนนี้มาเต้นด้วย แรกๆการ์ดคนนี้ก็ดูไม่สนใจนะฮะ แต่เอาไปเอามาครับ ดันเต้นด้วยกันซะงั้นโชว์สเต็ป บีบอย ด้วยก่อนที่ทั้งคู่จะเต้นคู่กันในเพลง When For Love Feel อีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการสร้างสีสันให้กับแฟนบอลได้สนุกสนานกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เริ่มเกมมาได้ แปด นาทีครับ จากกระพันทำเกมขึ้นมาแล้วแทงบอลทะลุช่องให้กับอังเดรลุยส์ก่อนจะยิงแบบสุดปลายเท้าบอลไปติดเซฟนฤทธิ์ทวีกุลที่ปัดไว้ได้ บี จี มาได้เล่นลูกตั้งเตะครับบอลถูกโยนยาวมาที่หน้าประตูดายก็ทาเชฟสกี้ถูกปรัดสมัครราชดึงล้มในเขตโทษผู้ตัดสินไม่รอช้าครับเป่าให้เป็นจุดโทษทันทีและดาโก้ก็ลุกขึ้นมาสังหารลูกนี้เข้าประตูไป บี จี ออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ สุพรรณบุรีครับที่โหมบุกอย่างต่อเนื่องเพื่อหวังทวงประตูคืนจังหวะนี้ฮะอังเดรลุยส์ลากบอลผ่านสองกองหลังเข้าไปในเขตโทษก่อนถูกแมทธิวสมิธขวางล้มลงในเขตโทษผู้ตัดสินเป่าให้เป็นจุดโทษทันทีแล้วก็เป็นจักรพันธ์ครับซัดลูกนี้เข้าประตูไปสุพรรณบุรีตามตีเสมอ บี จี เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งและจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ เริ่มครึ่งหลังครับสุพรรณบุรีจัดเต็มบุกหนักตั้งแต่เริ่มอังเดรลุยส์พาบอลขึ้นมาและจ่ายยัดเข้ากลางนภัสวิ่งเข้ามาชาร์จบอลชนเสาเด้งออกมาโดนสุภชัยที่ตามไปสกัดบอลแต่บอลเด้งเข้าประตูตัวเองทำให้สุพรรณบุรีขึ้นนำ บี จี สองประตูต่อหนึ่ง แล้วก็มาถึงช่วงท้ายเกมครับ บี จี พยายามบุกอย่างหนักธนาสิทธิ์โยนบอลยาวมาที่หน้าประตูอนันต์บัวแสงลอยตัวโขกบอลแบบบางๆเข้าประตูไปทำให้ บี จี ตามตีเสมอสุพรรณบุรีเป็นสองประตูต่อสอง หลังจากนั้นครับคุณผู้ชมไม่มีประตูเพิ่มทำให้จบ เก้าสิบ นาทีแบ่งแต้มกันไปแบบดราม่าสุดๆคู่ต่อมาครับ บี อี ซี เทโรศาสนะทีมอันดับ สิบสี่ ที่ไม่ชนะใครในลีกมา เจ็ด เกมติดต่อกันแล้วเปิดบ้านพบกับเมืองทองยูไนเต็ดทีมอันดับ สอง คู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่มีเจ้าแมสคอตมาสร้างสีสันด้วยการ Dance Battle กันระหว่างเจ้าดราก้อนกับเจ้าคีรินฮะ เกมนี้ทีมเยือนใส่ชุดสีดำในการเล่นนอกบ้านเป็นครั้งแรกเพราะชุดแข่งของทางฝั่ง บี อี ซี เป็นเสื้อสีแดงและกางเกงสีขาวเริ่มเกมครึ่งเวลาแรกครับทั้งสองทีมอาศัยจังหวะวางบอลยาวข้ามแผงหลังเพื่อหวังทำประตูและจังหวะนี้ครับพีรพัฒน์ชิงบอลกับอดิศักดิ์และแทงทะลุไปให้กับพีรพัฒน์ยิงจังหวะแรกติดกองหลังและได้ซ้ำอีกทีบอลเข้าประตูไป บี อี ซี เทโรออกนำเมืองทองหนึ่งประตูต่อศูนย์ เมืองทองพยายามโหมบุกหนักอยู่หลายต่อหลายครั้งครับแต่ก็ไม่สามารถพังประตูได้และจังหวะนี้ฮะในช่วงทดเวลาบาดเจ็บปิยพลทุ่มบอลไกลไปที่หน้าประตูบอลตกพื้นกสิเดชได้ซัดลูกนี้จ่อๆที่หน้าประตูครับบอลเข้าประตูไปทำให้เมืองทองเนี่ยสามารถตามตีเสมอ บี อี ซี เทโรได้ในช่วงต่อเวลาช็อกแฟนบอลเจ้าถิ่นกันไปทั้งสนามแบ่งแต้มกันไปคนละหนึ่งแต้มสำหรับเกมนี้คู่ต่อมาเราไปกันที่สนามอบจสระบุรีสระบุรี เอฟ ซี ทีมอันดับที่ สิบหก เปิดบ้านพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เริ่มเกมทั้งสองทีมบุกหนักใส่กันเพื่อหวังทำประตูอย่างต่อเนื่องและจังหวะนี้ครับบุรีรัมย์ต่อเกมทำชิ่งกันที่กลางสนามก่อนที่จะเป็นจักรพันธ์แก้วพรหมครับล็อกลูกนี้แล้วก็ซัดบอลพุ่งตุ้งตะข่ายบุรีรัมย์ออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ ถัดมาอีกสองนาทีครับสิทธิโชคกันหนูวางบอลยาวให้กับดิโอโก้หลุดไปชิปบอลข้ามหัวพิสารดอกไม้แก้วเข้าไปแบบเหนือชั้นทำให้จบครึ่งแรกครับบุรีรัมย์ขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์กลับเข้าสู่ครึ่งเวลาหลังเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเองฮะนฤบดินทร์โยนบอลให้กับโกซุนกิและซัดลูกนี้แบบใบไม้ร่วงบอลไปชนคานเด้งตกมาเข้ามือพิสารดอกไม้แก้วในช่วงท้ายเกมครับสระบุรีได้ลูกเตะมุมปฐมชัยโยนยาวมาที่หน้าประตูบอลชุลมุนแล้วก็เป็นวสินทร์ทองสงวิ่งมาซัดเข้าไปไล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองแต่ก็ไล่ไม่ทันครับทำให้จบเกมไปด้วยสกอร์นี้
โอ้มีแต่คู่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะพี่แชมป์นะ
คู่โดนโดน
อ่าคู่ใหญ่ๆคู่ใหญ่ๆโดนๆมาที่เรื่องต่อมาเลยดีกว่าค่ะพี่แชมป์เคยเล่นกระดานโต้คลื่นไหม
ไม่โดนจะไปจัดทำไม โดนโดน เคย
หรือว่าหมากระดกไม่ใช่นะโคลานโคลาน
อ่ากระดานโต๊ะก็มีนี่นี่มาอู้อู้อู้เนี่ย
เคยเล่นไหมวิว่าเป็นกีฬาที่เล่นยากเหมือนกันนะคะ
ยากยาก
อ่าแล้วล่าสุดค่ะมีหนุ่มออสเตรเลียคนหนึ่งเขากำลังแข่งขันกระดานโต้คลื่นอยู่พี่แชมป์
ครับผม นี่
แล้วอยู่ดีมีสัตว์โผล่มาค่ะ
ครับมีสัตว์ครับผม
ใช่แล้วค่ะนั่นคือปลาฉลาม
ปลาฉลามครับ
กำลังเล่นเล่นอยู่อย่างนี้แล้วปลาฉลามโผล่มาถ้าเป็นพี่พี่ทำไงอะ
ผมก็ทุบจมูกมันเลย
จริงเหรอ
มีคนเคยบอกถ้าเราบอกอ้าอย่างเงี้ยเราโดนมันกินร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยถ้าจะตายไปก็ต้องตายไปโดยสู้
เออ
at least you die you die with a fight แปลเป็นไทยก็คือถ้าต้องตายแล้วอย่างน้อยอย่าให้มันกินฟรีต้องป้องกันตัวเอง
จริงเหรอ ถ้าว่ายหนีก็อาจจะทันนะ
ว่ายหนีคุณจะว่ายมันทันได้ไงเราโดนมันงับขาพอดีเลยคุณว่าคุณว่ายเร็วกว่าฉลามครับ
อ๋อ ไม่
อ่า
<laughs> ก็ดีค่ะแต่ว่าหนุ่มออสเตรเลียคนนี้นะเขาบอกว่าสู้กับฉลามด้วยนะ
เฮ้ยจริงเปล่า
อ่าต้องไปชมคลิปกันค่ะไปชมกันเลยค่ะ
การแข่งขันเซิร์ฟหรือกระดานโต้คลื่นชิงแชมป์โลก เจ บี Open ที่ประเทศแอฟริกาใต้ที่เพิ่งจบไปนั้นเกิดเหตุการณ์ช็อกโลกขึ้นเมื่ออยู่ดีๆระหว่างแข่งขันรอบสุดท้ายมิก ฟานนิงนักเซิร์ฟจากออสเตรเลียแชมป์โลกสามสมัยซึ่งกำลังเตรียมพร้อมเพื่อรอให้ถึงรอบการแข่งขันของเขาถูกฉลามจู่โจมจากด้านหลังจนตกจากกระดานโต้คลื่นซึ่งเจ้าตัวก็ได้ดิ้นรนอย่างสุดชีวิตเพื่อเอาตัวรอดโดยมิกได้ชกเข้าไปที่หลังของเจ้าฉลามตัวนี้ด้วยนะฮะแล้วหลังจากนั้นเขาก็พยายามว่ายน้ำหนีและอีกไม่นานก็มีทีมกู้ภัยเข้ามาช่วยนำตัวเขาขึ้นเรือไว้ได้เมื่อมิกเข้ามาถึงฝั่งผู้คนก็ต่างปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเขาในความกล้าหาญที่สามารถต่อสู้กับฉลามอีกด้วยนะครับและจากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้การแข่งขันต้องจบลงทันทีโดยฝ่ายจัดการแข่งขันได้ตัดสินให้มิก ฟานนิงและจูเลียนวิลสันนักโต้คลื่นเพื่อนร่วมชาติได้รางวัลร่วมกันแบ่งเงินรางวัลไปคนละครึ่งเหตุการณ์ฉลามจู่โจมถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของการแข่งขันเลยนะฮะและก็หวังว่าจะเป็นครั้งเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์แบบนี้อีกครั้งก็ไม่รู้ว่าจะโชคดีรอดมาได้เหมือนอย่างมิก ฟานนิงหรือเปล่า
โชคดีมากค่ะที่รอดมาได้
อืมลงไปในน้ำอย่าไปยุ่งกับฉลามนะครับอยู่บนบกอย่าไปยุ่งกับพี่โด
อืม แล้วทำไมคะ
เคยมีสาวๆบอกไว้
สาว
หล่อเร้าใจล่ำแต่ว่า
มีแต่คนชอบ
ความสัมพันธ์นั้นอาจจะแป๊บๆเพราะพี่โดแกประมาณนั้น
อืมรอรอรอ
หล่อเลือกได้
เลิกได้
หลังจากที่เขา เลิกกับนางแบบก็คืออิริน่าเชค
ค่ะ
ล่าสุดครับ เล่น Instagram
พี่ก็ติดตาม
ไปกดไลค์สี่ซัดสี่รูปรวด
ค่ะ
นะฮะแล้วโดไปคลิกสี่รูปไหนและเธอคนนี้สวยเพียงใด
อืม
และที่สำคัญที่สุดก็คือในเมื่อโดไปกดไลค์แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ตอนนี้มีแฟนหรือเปล่า
นั่นน่ะสิต้องไปสืบค่ะ
<laughs> จัดไป
หลังจากที่เลิกกับนางแบบสาวชาวรัสเซียอิริน่าเชคไป นักฟุตบอลซุปตาร์อย่างคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าเบอร์หนึ่งของโลกวัย สามสิบ ปีจากโปรตุเกสก็ตกเป็นข่าวกับสาวๆมาเรื่อยๆ ตามประสาหนุ่มหล่อและโสด ล่าสุดพี่โดทำเอาฮือฮาอีกครั้งครับ เมื่อไปกดไลค์ภาพในอินสตาแกรมของผู้หญิงคนหนึ่งถึง สี่ รูปรวด งานนี้ก็เลยต้องสืบว่าเธอเป็นใคร จะมาขโมยหัวใจพี่โดไปหรือเปล่า เธอคือมาร์กอต ร็อบบี้นักแสดงสาวจากออสเตรเลีย นางเอกเรื่อง The Wolf of Wall Street ประกบคู่กับพระเอกสุดฮอตอย่างลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ ซึ่งเธอได้รางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมจากเรื่องนี้ด้วย หลังจากพี่โดไปกดไลค์เธอสี่รูปติดต่อกัน แฟนๆ ก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของเธอเพียบด้วยความตื่นเต้น เพราะสงสัยว่าเธอกำลังคบอยู่กับโรนัลโดอยู่หรือเปล่า แถมบางคนถึงกับบอกว่าบางมุมเธอก็แอบหน้าคล้ายอิริน่าแฟนเก่าของพี่โด ก็เลยทำให้คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ที่ทั้งสองคนนี้จะกุ๊กกิ๊กกัน มาร์กอตก็ไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไรในเรื่องนี้ แต่ข่าวที่ว่าเธอกำลังคบอยู่กับพี่โดนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะเธอตกเป็นข่าวคบหาอยู่กับทอมแอคเคอร์ลีผู้อำนวยการสร้างหนังจากอังกฤษมาหลายปีแล้ว ฉะนั้นน่าจะเป็นเรื่องธรรมดาที่พี่โดมาถูกใจในความสวยของนักแสดงคนหนึ่งเท่านั้น ไม่มีอะไรบ้างไปกว่านี้หรอกนะครับ สาวๆสบายใจได้ พี่โดยังโสดอยู่นะครับ
โอ้โหสวยจริงๆนะพี่แชมป์
ครับผม
สี่รูปรวด
ครับผม
ถ้าเป็นพี่พี่กดไหมคะกด
ผมกด สิบสาม ยี่สิบสาม เท่าช่อง Family เลยกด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 
อ๋อสวยสวยจริงถ้าเป็นวิวก็กด
กดเลขคุณเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเลย สิบสาม
ค่ะส่วนช่วงหน้า
ครับผม
เฮียวีค่ะกับพี่โจโจ้จดุยส์
อ่ามาแล้วนะฮะ
จะมีคลิปวิดีโอฮาๆมาฝากกันค่ะเรื่องของวิวจะเป็นเกี่ยวกับเจตสกีที่แบบเล่นแบบธรรมดาไม่เป็นต้องผาดโผนด้วย
คือชีวิตนี้เกิดมา สามสิบสอง ปีไม่เคยเห็นเจ็ตสกีอะไรบ้าขนาดนี้มาก่อน
อืม ใช่แล้วก็เรื่องของพี่แชมป์ค่ะเรื่องสุนัขสุนัขเนี่ย
ครับผม
โชว์แบบน่ารักน่ารักมาฝากกัน
ผมมีช็อตเด็ดช็อตเด็ดสุนัขของผม
อืม ใช่แล้วค่ะ
ช่วงหน้าหาแน่